ใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ไม่ยากอย่างที่คิดครับ กรณีที่เพื่อนๆปลูกไม้ผลที่ออกตามฤดูกาลคือปีละครั้งไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่ครับผลไม้ออกตามฤดูกาลวิธีการใช้นะฮะอันนี้ผมเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะฮะข้อที่หนึ่งต้นไม้เหล่านี้ควรจะปลูกในโคกครับเพราะพื้นฐานของต้นไม้เหล่านี้มันจะออกดอกออกผลก็ต่อเมื่อมันเครียดแล้วการที่จะทำให้มันเครียดนั่นคือมันแล้งถ้าเกิดเราปลูกไว้บริเวณพื้นที่ราบมันจะไม่มีทางแล้งเราต้องยกโคกขึ้นมาเพื่อหนีน้ำเพื่อกระตุ้นให้มันเครียดด้วยการทำให้โคนของมันแล้งซึ่งความลึกที่รากของต้นไม้เนี่ยมันจะกินอาหารนั่นก็คือสองนิ้วแต่ว่าการที่เราจะทำให้มันหนีน้ำเนี่ยมันต้องขึ้นมาเป็นโคกจะเมตรสองเมตรแล้วแต่ว่าต้นไม้แต่ละพันธุ์ของเพื่อนๆเมื่อทำโคกเสร็จเตรียมหลุมที่จะใส่ต้นพันธุ์ก่อนที่เราจะใส่ต้นพันธุ์เราใช้ไปเลยครับปุ๋ยเม็ด เจ ซี หกสามสาม หว่านไปเลยหนึ่งกำมือหรือสองกำมือคลุกให้เข้ากันบริเวณก้นหลุมนั้นก่อนแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สิบห้าวันถึงสามสิบวันเพื่อให้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม ทำการปรับสภาพดินจากเป็นกรดให้เป็นกลางกำจัดพวกเชื้อโรคเชื้อราที่มันแฝงอยู่ในดินปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม เป็นปุ๋ยที่ควรจะใช้เป็นเบอร์แรกเพราะมันเอาไว้ซักดินเอาไว้ปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินโดยเฉพาะใช้ปุ๋ยตัวนี้ก่อนครับในการปรับโครงสร้างดินหลังจากที่เราปลูกลงไปแล้วอันนี้เดี๋ยวค่อยใช้ปุ๋ยตัวไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ถ้าเกิดเป็นผมผมก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้แหละเพราะว่าหนึ่งมันครอบคลุมมากที่สุดอันที่สองคือมันเหมาะสมกับต้นไม้ประเภทไม้ผลอันที่สามคือมันเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Join&Coin ตัวนี้คือใช้ยืนพื้นได้เลยแล้วใช้ได้ตลอดไปนะฮะทุกช่วงเวลาทุกอายุของต้นไม้ใช้ได้ตลอดไปไม่ต้องเปลี่ยนสูตรเมื่อครบสิบห้าหรือสามสิบวันแล้วก็ค่อยเอาต้นไม้ลงพอเอาต้นไม้ลงเสร็จปุ๊บสักหนึ่งกำมือปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ลงไปอีกหนึ่งครั้งหนึ่งเพื่อปิดงานทีนี้ก็รดน้ำต้นไม้ก็แล้วแต่เพื่อนๆดูแลไปครับส่วนวิธีการใส่ปุ๋ยเม็ดจะใส่มากจะใส่น้อยมันอยู่ที่อายุของต้นไม้ตามตารางนี้เลย stop แล้วก็ดูก่อนผมไม่อธิบายตามนะเดี๋ยวจะเสียเวลามากกว่านี้ส่วนปุ๋ยน้ำช่วงเวลาที่มันยังไม่ถึงวัยออกดอกออกผลก็ใช้สูตรเดียวเลยครับคือสูตรบำรุงต้นนั่นคือปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยน้ำเพื่อย่นย่อระยะทางฉีดพ่นให้ถึงใบเป็นปุ๋ยอีกหนึ่งก๊อกสำหรับต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยเห็นผลได้เร็วมากขึ้นคือฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บต้นไม้เอาไปสังเคราะห์แล้วกินได้ทันทีเลยช่วงเวลาที่ต้นไม้สังเคราะห์อยู่ระยะเวลานั้นต้นไม้ก็จะดูดซึมธาตุอาหารที่อยู่ในดินที่ได้มาจากปุ๋ยเม็ดเข้าไปเก็บไว้ในใต้ใบเป็นปุ๋ยก๊อกที่สองต้นไม้มันมีกระเพาะเอาไว้กักเก็บสารอาหารเนี่ยอยู่ที่ใบไม้เพราะฉะนั้นการฉีดพ่นให้ถึงใบมันคือการย่นย่อระยะทางทำให้ต้นไม้แข็งแรงได้รวดเร็วมากขึ้นเพิ่มหิ้วเข้าไปด้วยครับไม้ผลต้องใช้หิ้วสองเพื่อเคลือบต้นไม้ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น เป็นการกระตุ้นทำให้ต้นไม้ทำงานได้ดีมากขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น อันนี้ฮิวสองเพิ่มเติมเข้ามา ตัวที่สามครับที่อยากจะแนะนำก็คือแอคมี่แอคมี่คือตัวกำจัดเชื้อโรคเชื้อราหรือป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแอคมี่ตัวนี้นะครับผสมใช้เดือนละครั้งก็พอ คือปุ๋ยน้ำเนี่ยเราจะฉีด ห้า วันครั้ง เจ็ด วันครั้ง สิบห้า วันครั้ง ยี่สิบ วันครั้งได้หมดครับ ความถี่ของวันที่น้อยที่สุดก็คือ ห้า วันครั้ง ถ้าน้อยไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะใบไหม้ ส่วนแอคมี่เนี่ยผสมใช้เดือนละครั้งก็พอ กรณีที่เอาไว้ป้องกันนะ แต่ถ้าเกิดกรณีรักษา รักษาเนี่ยจะต้องใช้ทุกๆ ห้า วันต่อหนึ่งครั้ง และต้องเพิ่มปริมาณด้วย จากที่ว่าใช้ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร กลายเป็น ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แอคมี่ก็เหมือนกันครับ จาก สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร กลายเป็น ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้คือกรณีที่รักษาเชื้อโรคเชื้อรา ถ้าเกิดเป็นแล้วนะฮะ ต้องใช้แบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อป้องกันแอคมี่ใช้ผสมเดือนละครั้งก็เพียงพอ ตัวต่อมาครับ ถ้าเรามีงบประมาณยังพอมีอยู่นะก็ใช้พลัสวันครับ พลัสวันคือกรดอะมิโน การที่เราใช้กรดอะมิโนฉีดพ่นเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะส่งเสริมทำให้ต้นไม้เนี่ยแข็งแรงมากขึ้น มันจะปรับฮอร์โมนของต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีศักยภาพในการสร้างเซลล์ในส่วนต่างๆของต้นไม้ได้ดีมากขึ้น ศักยภาพดีมากขึ้น ภูมิคุ้มกันดีมากขึ้น อันนี้เป็นการส่งเสริมการทำงานของระบบฮอร์โมนของต้นไม้ เหมือนตัวเรานะครับ สารอาหารต้องครบ แล้วถ้าเกิดมีอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงฮอร์โมนของเราที่ดี มันก็จะทำให้ระบบในร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้น ต้นไม้ก็เช่นเดียวกัน ตัวพลัสวันคือฮอร์โมน ฉีดพ่นไปแบบนี้ครับ ผสมกันได้เลยนะ และถ้าเกิดมีงบประมาณยังพอมีอยู่ เพิ่ม The Hero เข้าไปครับ The Hero ปุ๋ยผงตัวนี้มันคือน้ำตาลทางด่วน แล้วก็มีกรดอะมิโน มีวิตามิน บี ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญอาหารมากขึ้น บำรุงการเจริญเติบโตได้ดีมากขึ้น กินอาหารเก่งขึ้น มันก็จะโตไวครับ เห็นผลไวชัดเจนฮะ ซึ่ง The Hero เนี่ยใช้ได้ตลอดเลยนะฮะ ใช้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ไปได้เรื่อยๆเลย ก็ใช้แบบนี้ครับ บำรุงไปเรื่อยๆ จนเมื่อมันเริ่มถึงวัยที่จะออกดอกออกผลแล้วก่อนออกดอกออกผลก็ฉีดพ่นเหมือนเดิมนี่แหละ ก็อาจจะราดสารหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วเราก็เพิ่มการกระตุ้นดอกครับ เปลี่ยนจากปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ที่เป็นสีเขียว เป็น F plus สีชมพู ตัวนี้มันจะเพิ่มแคลเซียมโบรอน มันจะช่วยกระตุ้นในการกระตุกดอกออกผล ก็ฉีดพ่นตัวนี้เลยครับ เหมือนเดิมครับ คือ ห้า วันครั้ง เจ็ด วันครั้งได้เหมือนเดิมครับตัวอื่นยังเหมือนเดิมนะ ตัวอื่นยังเหมือนเดิมอยู่ แต่เปลี่ยนจาก สามศูนย์หนึ่ง ที่เป็นสีเขียว เป็น F plus สีชมพู เท่านี้เองทุกอย่างเหมือนเดิมก็ฉีดพ่นเข้าไปนะฮะ ช่วงออกดอกแล้ว ตอนนี้หยุดไว้ก่อน หยุดห้ามให้ปุ๋ยทั้งหมดเลยนะครับ ปล่อยให้เป็นเป็นไปตามธรรมชาติ ให้ธรรมชาติตัดสรรครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเราจะมาฉีดพ่นปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อมันเริ่มติดผลแล้วก็ค่อยใส่อีกครั้งหนึ่งพอมันเริ่มติดผลเล็กๆเนี่ยอันนี้เนี่ยเราก็ยังใช้ F plus อยู่นะครับ Acme อันนี้เหมือนเดิม Hill สองเหมือนเดิม The Hero ก็ใช้เหมือนเดิม Plus วันก็ยังใช้เหมือนเดิมอยู่นะครับที่มันเป็นเม็ดตุ่มๆอย่างเงี้ยต้องใช้ Plus วันเหมือนเดิมจนกว่ามันเริ่มใหญ่มันเริ่มโตแล้วมันเริ่มเฮ้ยจากสีเขียว มันกำลังจะกลายเป็นสีอื่นแล้ว อย่างเช่นมังคุดก็จะเริ่มกลายเป็นสีม่วง มะม่วงก็จะเริ่มโตมากขึ้น ทุเรียนเริ่มเปลี่ยนสีละ หรือกระท้อนจากสีเขียวเริ่มเป็นสีเหลืองๆนิดๆ ค่อยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนจาก plus one เป็น plus two plus two คือน้ำตาลทางด่วน ณ ตอนนี้ต้นไม้กำลังจะเร่งผลิตน้ำตาลเพื่อเอาไว้สะสมในผลของมัน ผลของมันจะรสชาติดี จะกลิ่นหอมขนาดไหน มันอยู่ที่ช่วงนี้ มันอยู่ที่น้ำตาลทางด่วน ซึ่งน้ำตาลทางด่วนนี้ต้องใช้ควบคู่กับแคลเซียมโบรอนนะฮะ เพราะแคลเซียมโบรอนจะช่วยปรับโครงสร้างให้กับผลไม้ของเรานะครับ มันจะทำให้ผลไม้ของเราเนี่ยมีการรักษาสมดุลน้ำได้ดีมากขึ้น พวกเนื้อแก้วก็จะไม่เกิดขึ้น หรือว่าเนื้อปริเนื้อดันออกมาไม่ไม่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ใช้ plus two เพื่อใส่น้ำตาลทางด่วนให้เขา เพื่อให้เขาเนี่ยขยายผลที่ดีมากขึ้น ช่วยเพิ่มสีเพิ่มกลิ่น ช่วงเวลานี้เดอะฮีโร่ต้องลงเหมือนกันนะครับ เพราะเดอะฮีโร่ก็มีกรดอะมิโนในส่วนนี้ด้วย เพื่อช่วยบำรุงให้ไม้ผลของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือถ้าเพิ่มปริมาณในช่วงแรกเนี่ยใช้พัดวันก่อนเพื่อสร้างฮอร์โมนคือพัดวันเนี่ยช่วยสร้างฮอร์โมน เมื่อฮอร์โมนดีมันจะติดผลได้เยอะ แต่พอติดผลแล้วทีนี้มันต้องใช้พัดทูเพื่อเพิ่มน้ำตาลทางด่วนเข้าไป ผลไม้ของเราก็จะมีคุณภาพ เมื่อกี้สร้างปริมาณใช่ไหมอันนี้สร้างคุณภาพต้องใช้พัดทูก็ฉีดพ่นไปแบบนี้ครับ ฉีดพ่นไปเรื่อยๆเลย จนถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย พอเราฉีดปุ๋ยน้ำเข้าไปแล้วนะฮะ ให้เรารอประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้วค่อยเก็บเกี่ยวผลผลิต คือระยะห่างในการใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายกับระยะห่างในการเก็บเกี่ยวต้องห่างกันไม่น้อยกว่า เจ็ดถึงสิบสี่ วันมันถึงจะดีที่สุด เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ควรจะริดกิ่งลามใบ แล้วก็บำรุงต้นไม้ด้วยสูตรบำรุงต้นครับ ก็คือปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง คิว สอง แอคมี่ เดอะฮีโร่ พัทวัน ส่วนปุ๋ยเม็ดก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ใช้ยาวๆไปเลยฮะ เหมือนเดิมอย่างที่เป็นมาแค่นี้ก็จะวนลูปเหมือนเดิม ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะใช้สูตรเทคนิคในการตัดใบในช่วงที่มันกำลังออกดอกก็คือไม่อยากจะให้ยอดอ่อนออกเลย ซึ่งจริงๆอะมันผิดธรรมชาตินะ จริงๆอะยอดอ่อนอะสามารถออกได้นะฮะ ตอนช่วงออกดอกเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถออกได้ ไม่เกินกว่านั้น ถ้าเกิดเกินกว่านั้น แสดงว่าไนโตรเจนเยอะเกินไป อาจจะทำให้ดอกร่วงได้ แต่ถ้าเกิดสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดี เพราะว่ายอดอ่อนเหล่านี้นะฮะ มันก็จะเป็นแม่เลี้ยงสำหรับไม้ผลของเราด้วย เพราะว่าผลไม้ของเราเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นได้ มันต้องมีใบที่เป็นยอดอ่อนเนี่ยช่วยเลี้ยงด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคว่าเฮ้ยต้องตัดใบเลย ไม่ให้ยอดอ่อนออกเลย อันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเพิ่มปุ๋ยเคมีเข้ามานะฮะ ที่มีสูตรฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเพิ่มเติม ผสมร่วมกับปุ๋ย เจ ซี หกสาม ได้เลยนะฮะ อย่างละครึ่งๆ เทคนิคนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน สำหรับใครที่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแบบทางโดรน เราจะคำนวณยังไงดี เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือถ้าเกิดเป็นเดอะฮีโร่เนี่ยก็คือ หนึ่ง ช้อนตวงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้เป็นกรณีที่เราฉีดพ่นแบบตัวโยกแล้วก็เดินฉีดพ่นไปเอง แต่โดรนเนี่ยมันจะมีความไวในการฉีด ฉีดละออง ละอองมันจะ ไม่ได้หนามากเหมือนเราฉีดพ่น ถ้าเราเดินฉีดพ่นเนี่ยเราจะมีความหนาความบางที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราจะเดินเร็วเดินช้าจริงไหมแต่ถ้าเกิดโดรนเนี่ยมันเดินอย่างคงที่ครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณปุ๋ยน้ำที่จะฉีดพ่นทางโดรนเราต้องดูก่อนครับว่าหนึ่งรอบของโดรนฉีดพ่นได้กี่ไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำในปริมาณนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนวณว่าน้ำในโดรนเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่ ไม่สนใจครับ มันอยู่ที่ว่าโดรนตัวนั้นเนี่ยวิ่งได้กี่ไร่ ซึ่งผมคำนวณไว้นะครับถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะฮะ ปุ๋ยน้ำฮิวแอคมี่ตัวพลัสทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ สิบซีซีต่อหนึ่งไร่ เดอะฮีโร่หนึ่งช้อนตวงต่อหนึ่งไร่ ก็ต้องไปดูว่าโดรนตัวนี้มันวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ ถ้ามันวิ่งรอบหนึ่งห้าไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำอย่างละ ห้าสิบซีซีลงไปในโดรน แล้วเดอะฮีโร่ห้าช้อนตวงใส่ลงไปในโดรน เขาก็จะใส่น้ำให้เต็มปริมาณโดรนนั้น เพื่อนๆอาจจะดูว่าโหยมันเข้มข้นขนาดนั้นเหรอ ใช่ครับ มันอาจจะเข้มข้นครับ เพราะโดรนมันวิ่งเร็ว มันไม่วิ่งจ่อ มันวิ่งแบบเป็นละออง เป็นละอองไป ดังนั้นเราใช้วิธีการนี้ครับในการคำนวณ ย้ำอีกครั้งนะฮะ ปุ๋ยน้ำ แอคมี่ ฮิว พัท อย่างละ สิบซีซีต่อหนึ่งไร่ ส่วนเดอะฮีโร่หนึ่งช้อนตวงต่อหนึ่งไร่ โดรนตัวนั้นวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ก็ใส่ในปริมาณนั้นได้เลยไม่ต้องดูว่าน้ำในโดรนมันมีปริมาตรเท่าไหร่ ใช้การตวงแบบนี้ได้เลยครับ
ส่วนปุ๋ยตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง อย่างเช่น ปุ๋ยมูลค้างคาว หกสามสาม ทองล้น แปดสามห้า หรืออินทรีย์ทองล้นมันต่างกันยังไง คุณภาพไม่ต่างกันธาตุอาหารไม่ต่างกัน มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าออปชั่นเสริมของปุ๋ยแต่ละชนิด หรือคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มันอยู่ที่ว่าต้นไม้ประเภทนี้เนี่ยมันจะเหมาะที่จะใช้ปุ๋ยตัวไหนเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีออปชั่นเสริมพิเศษก็คือมีซิลิก้านาโน มีแคลเซียมในการเคลือบทำให้มันมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดิน ปรับโครงสร้างดินซักดินให้สะอาดกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดิน แถมยังมีเชื้อจุลินทรีย์ครับทำให้การย่อยโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นและยังมีเชื้อไตรโคโดมาเพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดิน ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Join&Coin ที่ตัวใหม่เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ คือมูลค้างคาว หกสามสาม หกสามสาม เหมือนกันครับ ความโดดเด่นความเป็นพิเศษก็คือมีมูลค้างคาวเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งมูลค้างคาวนี้นะฮะก็มีธาตุอาหารครบอยู่แล้ว และมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันมีมากเป็นพิเศษนั่นคือกำมะถันในตัวมูลค้างคาวอยู่แล้ว แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ทนร้อนได้ดีจากอิสราเอลนะฮะ ส่วนทองล้นทองล้นเนี่ยเป็นปุ๋ยห้าพลัง มีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกที่จะช่วยทำให้มีการปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานมากขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้เนี่ยคือปุ๋ยกินทนกินนาน ส่วนทองล้นอินทรีย์อันนี้คือเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีธาตุอาหารเป็นส่วนผสมจึงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคนที่เป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะได้แบบออร์แกนิกนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมีส่วนผสมของมูลสัตว์ต่างกับปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม อันนี้จะใช้ กากอาหารคนในการเป็นวัตถุดิบเพื่อทำปุ๋ย เพราะฉะนั้นจะมีปุ๋ย เจ ซี หกสาม อย่างเดียวที่ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายฮาลาลได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมันมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้ประเภทอะไร ส่วนประเภทของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองยี่ห้อด้วยกันนะครับ คือ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง อันนี้เอาไว้บำรุงต้น บำรุงใบบำรุงรากกับ F Plus แคลเซียมโบรอน อีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายของทองล้น ทองล้นเขาก็มีปุ๋ยน้ำของเขาเหมือนกันนะครับ นั่นคือ เจ ซี Grow หนึ่ง อันนี้ก็บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนะครับ กับ เจ ซี Grow สอง อันนี้บำรุงดอกผล แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน แต่ลักษณะคือเท่ากับมันคือปุ๋ยน้ำเหมือนกัน เพียงแค่แตกต่างตรงที่ว่าคนละค่าย สามศูนย์หนึ่ง กับ F Plus เนี่ย อันนี้เป็นค่ายของ หนึ่ง อินทรีดิน เจ ซี Go เนี่ยเป็นค่ายของทองล้นนะครับ ส่วนกรดอะมิโนฮะ plus one plus two plus one คือกรดอะมิโนก็จะเท่ากับ Growth one Growth one กับ plus one คือกรดอะมิโนเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งคือน้ำตาลทางด่วน plus two บำรุงดอกบำรุงผล plus two ตัวนี้ก็จะเท่ากับ Growth two นะฮะ plus one plus two เป็นค่ายของ เจ ซี หกสามสาม ส่วน Growth one Growth two เป็นค่ายเดียวกันกับมูลค้างคาว หกสามสาม คุณลักษณะความสามารถไม่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากค่ายไหนหรือตัวไหนก็ตามนะฮะ ไม่มีตัวไหนเหนือกว่าตัวไหน แต่เพียงแค่ว่าตัวไหนมันจะเหมาะกับต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่เท่านั้นเอง บางอย่างเหมาะกับต้นไม้แบบนี้ บางอย่างก็เหมาะกับต้นไม้อีกอย่างหนึ่ง คือดีดีเท่ากันหมด แต่ต้นไม้นั้นๆจะเหมาะสมกับตัวไหนมากกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับคุณลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันของผลิตภัณฑ์แต่ละค่าย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบหลังไมค์ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้อะไรแล้วผมแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษแต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันใช้กันได้หมด ที่เราเห็นรีวิวในตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถามว่ามันจริงไหมมันถูกต้องไหมถูกต้องมันจริงมันใช้ได้กันหมด แต่อันไหนมันจะเหมาะและคุ้มค่ามากกว่ากันเท่านั้นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจ ส่วนตัวผมเองผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ของที่มันเหมาะสมมากที่สุดเพราะผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้แล้วแล้วก็เห็นผลจริงๆ จะได้เกิดความประทับใจมากที่สุด แล้วก็จะได้กลับมาซื้อซ้ำสินค้ากับผมนั่นเอง ส่วนฮิ้วฮิ้วจะมีอยู่สี่สูตรด้วยกันนะฮะ ตัวฮิ้วเนี่ยมันคือไคโตซานนะครับ ไคโตซานเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นออร์แกนิก ผลิตมาจากเปลือกหอย เปลือกกุ้ง เปลือกปู เปลือกปลาหมึกนะครับ ทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น แล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราได้ดีได้ดีอีกด้วยนะครับฮิ้วเนี่ยจะมีอยู่สี่สูตรครับ ก็คือฮิ้วหนึ่ง ฮิ้วสอง ฮิ้วสาม ฮิ้วสี่ ฮิ้วหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุก เน้นเรื่องของการเติบโตไวนะครับ กินปุ๋ยได้เก่ง ฮิ้วสองจะเพิ่มเติมเรื่องของการกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา เคลือบเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะ เหมาะสำหรับไม้ยืนต้นนะครับฮิวสามอันนี้เป็นไคโตซานสำหรับสัตว์น้ำก็ทำให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นกำจัดเชื้อโรคเชื้อราทั้งในตัวของสัตว์น้ำแล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราและสารพิษที่อยู่ในน้ำอีกด้วยและฮิวสี่นะฮะเป็นไคโตซานสำหรับสัตว์บกนะครับก็จะทำให้สัตว์ของเราเนี่ยกินอาหารเก่งขึ้นเจริญอาหารมากขึ้นแล้วก็กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเขาผิวเนี่ยจะทำให้สุขภาพของต้นไม้และสัตว์ดีขึ้นสีสวยขึ้นขนงามมากขึ้นกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้เจริญอาหารด้วยประมาณนี้
นี่คือเทคนิคการบำรุงไม้ผลด้วยปุ๋ยของ Join and Coin นะครับ อันนี้ผมแนะนำสูตรนี้เลยเนี่ยเหมาะสมมากที่สุดแล้วเท่าที่ผมสัมผัสมานะฮะตัวนี้เหมาะสมมากที่สุดปุ๋ยของ Join and Coin ก็มีตัวอื่นด้วยแต่ว่าตัวนี้เหมาะสมมากที่สุดถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์หรือสนใจเรื่องของปุ๋ยของ Join Coin สนใจเรื่องของข้อมูลนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ